สำหรับผมนะผมคิดว่า สิ่งที่ผมยึดถือปฏิบัติหรือผมถือว่าเป็นแนวทางของผมนั่นก็คือเรื่องของ รักคนอื่น เรื่องของการรักคนอื่นก็คือการที่เราจะเห็นอกเห็นใจคนอื่น เอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับหวังให้เขาได้ดีนะครับปรารถนาให้เขามีความสุข อยากเห็นเขาประสบความสำเร็จ อันนี้คือความรักที่เรามีต่อคนอื่นเราไม่ชอบอะไรอย่างนั้นก็จะทำกับคนอื่นอยากให้เขาทำอะไรกับเราแล้วก็ทำอย่างนั้นกับเขานะครับ อันนี้มันมันเป็นสิ่งที่เรา เปิดตัวเราเปิดใจเรากว้างออกไปสู่ภายนอก สมัยผมเด็กๆเนี่ยสังคมไทย ค่อนข้างจะแคบแล้วก็คนไทยค่อนข้างจะยากจน สงครามเพิ่งเลิกใหม่ๆนะครับแต่ละบ้านไม่ไม่มี ข้าวของเงินทองอะไรแต่ว่าทุกคนมีน้ำใจให้กันและกันอย่างเต็มที่นะครับ บางครั้งญาติมาเยี่ยมเอาปลาแห้งมาให้เอาสับปะรดมาให้ก็แบ่งกันนะครับแบ่งให้เพื่อนบ้านให้ข้างบ้านกินกันรู้สึกว่าเรามันเหมือนกับเป็นญาติกันเป็นพี่น้องกันมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีญาติอยู่รอบตัวเราเลยผมว่าอันนี้เรามันมันคือ ความเป็นไทยแท้ก็คือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การแบ่งปันการเจือจางกันนะครับ การให้เหล่านี้นะครับเป็นเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยเราไม่ได้สูญเสียอะไรเลยนะครับให้แต่จิตใจ ให้แต่น้ำใจให้แต่ความปรารถนาดีความหวังดีความช่วยเหลือแก่เขาก็จะทำให้ทุกคนที่เราเกี่ยวข้องอยู่ด้วยเนี่ยเขามีความสุข สังคมก็จะมีความสุขเป็นสังคมแห่งความรักความรักนี่ก็นำมาซึ่งการให้อภัยการเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การแบ่งปันนะครับสังคมถ้าประกอบด้วยสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้สังคมนั้นนะ เป็นสังคมที่น่าอยู่ทุกวันนี้มันอาจจะเป็นเพราะสังคมมันใหญ่ขึ้นมันกว้างขึ้นแล้วก็ ภาวะของสังคมมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับคนก็อยู่ข้างบ้านกันก็ไม่รู้จักกัน อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ น่าจะต้องมามาคิดแบบว่าทำยังไงที่เราจะรู้จักเพื่อนบ้านได้ดีขึ้นทำไงที่เราจะ มีน้ำใจต่อเขานะครับเผื่อแผ่ต่อเขาปีใหม่ก็อาจจะหาของขวัญไปให้เขาบ้างเล็กน้อยๆก็ยังดีนะครับผมคิดว่าอันนี้แหละ มันจะทำให้สังคม ที่เรามีอยู่เนี่ยอาจจะในวงแคบเนี่ย มันค่อยๆมีความผูกพันกันมากขึ้นแล้วก็จะขยายวงออกไปสู่วงกว้างต่อไปได้